ตอนนี้เรามาถึงอีกจุดแล้วของเมืองเชียงแสนนะคะ นั่นคือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเชียงแสนนะคะ เราจะพาเด็กๆมาศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันถึงแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูซิมีค่าบริการอะไรยังไงบ้างนะคะ ดูซิ พิพิธภัณฑ์เปิดทำการวันพุธถึงวันอาทิตย์เก้าโมงถึงหกโมงเย็นปิดวันจันทร์อังคารและวันหยุดนักขัตฤกษ์ ค่าธรรมเนียมคนละยี่สิบบาทนะคะ โอเคค่ะเรามากันสี่คน
จุดแรกที่เราได้เห็นคือพระพุทธรูปปางมารวิชัย พระพุทธรูปสำริดศิลปะล้านนา อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด และการตั้งถิ่นฐาน พื้นที่ราบลุ่มเชียงแสน และบริเวณข้างเคียง เคยมีมนุษย์เร่ร่อนอยู่อาศัยมาช้านานแล้ว นับตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เมื่อครั้งมนุษย์ยังดำรงชีวิตอยู่ในสังคมล่าสัตว์ ต่อเนื่องลงมาถึงสังคมเกษตรกรรม หรือราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามพัน ปีมาแล้วเพราะปรากฏหลักฐานเครื่องมือเครื่องใช้ของมนุษย์กระจัดกระจายอยู่โดยทั่วไป ทั้งที่ลาดเนินและริมฝั่งแม่น้ำ ดังที่เราจะพาชมหลักฐานร่องรอยในประวัติศาสตร์ตามมาดูกันเลยค่ะ จารึกวัดพันตองแต้มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามสิบ อักษรที่ใช้ไทยล้านนา ภาษาไทย พบที่อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เครื่องปั้นดินเผาเมืองเชียงแสนจากการขุดพบแหล่งโบราณสถานของโครงการบูรณะและอนุรักษ์เมืองประวัติศาสตร์เชียงแสนที่วัดเจดีย์หลวงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ค้นพบชิ้นส่วนของแม่พิมพ์กล้องยาสูบ เครื่องถ้วยเวียงกาหลง แหล่งผลิตเครื่องถ้วยเวียงกาหลงตั้งอยู่ที่ตำบลหัวฝาย อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ใกล้ลำน้ำลาว ลักษณะเด่นของเครื่องปั้นมีน้ำหนักเบา เรื่องราวของกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เมืองเชียงแสนและใกล้เคียง เช่น ชาวไทยยวน ไทลื้อ อาข่า และเมี่ยน เสลี่ยง คานหาม ศิลปะล้านนาราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบหก กลองมโหระทึกเป็นกลองหน้าเดียว หล่อขึ้นจากโลหะสำริด มีหลายขนาด สันนิษฐานว่าถูกใช้ในพิธีกรรมด้านความอุดมสมบูรณ์เมื่อราว สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว เครื่องมือหินกะเทาะสมัยสังคมล่าสัตว์ อายุราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ปีมาแล้ว